ป้าแปลกใจสิ ป้าฟังพี่เสือ พี่เสือบอกว่าอย่าแปลกใจ ป้าก็กำลังจดคำตอบข้อนี้อยู่ แล้วป้าก็คิดก่อนนะ กำลังขณะกำลังจดอะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เลขตัวแรกแล้วอะ ก่อนที่จะคิดว่า ก่อนที่เขาจะร้องว่าอย่าแปลกใจนะ ป้าคิดว่า เออ เพลงนี้ของคลิปอันแรกได้เลขเจ็ด แล้วป้าก็คิดต่อว่าไม่ใช่อันนี้ได้เลขเจ็ดอีกล่ะ เพราะมันจะรวมกันได้ เลขที่ตรงกับวันที่วันนี้อะ ซึ่งเป็น เลขคู่ของลุงอะจ้ะ อืม แล้วมันก็ได้จริงๆอะลุง พอได้ปุ๊บป้าก็เลยหยุดพอสตรงหลังจากที่พี่เสือร้องออกมาเป็นเพลงว่า อย่าแปลกใจอะนะ แล้วป้าก็จะบอกกับลุงว่า ป้าแปลกใจมาก แปลกใจที่ คนคนหนึ่ง เขามอบความรักแบบนี้ที่ป้าอยากได้ให้กับป้าได้ ได้ขนาดนี้อ่ะ เออ ป้าแปลกใจสิลุง ทำไมป้าจะไม่แปลกใจ แล้วมันเป็นรางวัลน่ะ รางวัลจาก เบื้องบนน่ะให้กับป้า รางวัลนี้เป็นของขวัญที่ถูกใจป้า เพราะป้าอยากได้ความรักจากคนคนนี้เท่า เท่านั้นด้วยซ้ำอะ เออ อยากจะใช้คำเนี้ย จริงลุง ป้าอยากได้ความรัก ความรักที่พิเศษแบบเนี้ยจากลุงเท่านั้นนะจ๊ะ เออ แล้วป้าก็ได้อะ ป้าก็บางครั้งวันนี้นี่แหละก็คิดนะ ก่อนจะไปอาบน้ำนี่แหละก็คิด คิดว่า เวลาที่มันสูญหายไปตั้งนานน่ะ นานมากเลยนะลุง นานมากแล้วแบบ ลุงยังเหมือน ยังเหมือนกับวันนั้นที่ลุงแบบ ทำให้ป้ารู้สึกว่าลุงรักป้า ลุงยังทำได้อะ ทำให้ป้ารู้สึกแบบนั้นได้อีกอะ รู้สึกว่า ป้าถูกรักอะ ด้วยความรักอันนั้นที่ป้าอยากได้อะ เออ ความรักที่ป้าปรารถนามาตั้งแต่ต้นน่ะ ตั้งแต่ก่อนที่จะมาที่โลกใบนี้อะ เออ ที่ป้าชอบพูดแบบเนี้ย เพราะว่า ป้ารู้สึกว่า มันเป็นความรักที่แบบ มันจะมีจากคนคนหนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้นน่ะที่ทำให้ป้าได้ ทำไมป้ารู้อย่างนี้ป้าก็เลยคิดไปตามทางจิตวิญญาณว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ป้าปรารถนามาตั้งแต่ต้นน่ะป้าต้องขอกับท่านมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ที่โลกใบนี้นะเออป้าหมายถึงอย่างนั้น เออแล้วมันก็คำตอบก็ได้อย่างที่ป้าแบบกำลังคิดพอดีเลยเนาะ เออ เพราะอะไรเพราะว่าลุงรู้ใจป้ามั้งเนาะ อืม รู้ไปหมดเลยอะ ทำไมอย่างนั้นก็ไม่รู้อะ แล้วมันได้ของขวัญเบิ้ลอีกนะก็คือ ได้ของขวัญเบิ้ลก็ได้เลขเบิ้ลด้วยเออได้เจ็ดกับเจ็ดอะ ก็เป็นเลขเบิ้ลคำตอบแบบเบิ้ลอีกนะแล้วเบิ้ลออกมาก็ได้เป็นเลขคู่ของลุงอะ <laughs> เออ ก็ ก็ มันเป็นอะไรที่เราเข้าเข้าใจกันแบบลึกอะเนาะแปลก อย่าแปลกใจใช่ไหม ใช่ป้าว่าไม่ต้องแปลกใจเพราะ เพราะมันคือความรักไง เมื่อเรารักใครเราก็จะใส่ใจเขาได้โดยที่เราไม่ ต้องพยายาม ฝืนนะเนาะคือเราไม่ได้ฝืนเราอาจจะต้องใช้ความพยายามเพราะมันก็ไม่ใช่ง่ายๆแต่ว่าในความพยายามนั้นเราไม่ต้องฝืนนะเราทำด้วยความ เต็มใจอะเออ โอเค ก็ พูดเยอะเลยสี่นาทีละฟังเพลงพี่เสือแล้วกันเนาะ ไม่มีคำอธิบายแล้วจ้ะ ลุงรู้ว่าป้าดีใจแค่ไหนเออ แต่ป้าก็จะบอกอย่างหนึ่งว่าที่ป้าคิดก็คือ เวลามันสูญหายไปตั้งเยอะกับ กับสองคนที่ต่างก็รักกันจริงๆอ่ะ ป้า นับเวลาทีไรป้าก็รู้สึกใจหายอะนะ แต่ไม่เป็นไรถึงจะรู้สึกว่ามันเป็นการสูญเสียแต่รางวัลที่ได้กลับมา มันก็คุ้มค่าไหม ลุงว่าคุ้มค่าไหมตรงที่ เราก็ได้รู้ว่า เรารักกัน ได้ลึก ลึกมากขนาดไหนอ่ะคือลึกซึ้งอ่ะเออป้าเอาคำนี้มามาใช้อ่ะเนาะคำว่าลึก แต่จริงๆพูดกันง่ายๆคือเรา เรารักกันได้มากขนาดไหนอ่ะเออขนาดนี้อ่ะแหละเออ มันลึกเอออ่ะใช้ถูกละมันเป็นความรักที่ลึก ลึกซึ้งอ่ะอืม ลึกลงไปถึงจิตวิญญาณอ่ะ ต่อจากหัวใจก็คือจิตวิญญาณเลยอ่ะเออ ก็ ที่ใจหายเพราะว่ารู้สึก มีอารมณ์โหยหามีอารมณ์คิดถึงอ่ะมีอารมณ์รู้สึกว่า เราต่างก็พลัดพรากจากกันมาแบบยาวนานเหลือเกินอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกใจหาย รู้สึก รู้สึกอืม รู้สึกเศร้าอะนะ เศร้าเหมือนกันแหละ แต่ก็กลับมาออกจากดราม่าได้ไว เพราะว่าก็คิดว่าเราก็โชคดีมากแค่ไหนแล้วอะ เราก็ได้รับความเมตตาจากท่านอย่างสูงแล้วอะ ที่ยังได้มีโอกาส ได้กลับมาบนเส้นทางเดียวกันของเราได้อีกอะ สามารถต่อเส้นทางเดิมของเราได้อีกอะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำให้ป้าต้องเชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์นะ ป้าถึงได้ยัง ยังขอภาวนาและใช้คำว่าขอปาฏิหาริย์อยู่ เพราะความจริงก็คือป้าเชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์นะ และการที่เราได้กลับมาอยู่บนเส้นทางเดียวกันของเราได้อีกอะ เส้นทางเดิมของเราที่เคย เคยเดินร่วมกันมานะ แล้วมันก็ คือเราก็ได้เลือกออกจากเส้นทางของเราไปโดยที่แบบ มันไม่ มัน มันก็สร้างความเจ็บปวดให้กับเราทั้งคู่อะ ป้าได้รู้แล้วอะ แต่วันนี้เราได้กลับมายืนอยู่บนเส้นทางนั้นของเราได้อีกอะ อันเดิมด้วยนะ แล้วเราก็กำลังก้าวต่อไปด้วยกันนะ ป้าก็เลยยอมรับแล้วก็น้อมรับว่านี่ก็คือหนึ่งในปาฏิหาริย์ที่ท่านเมตตาส่งมาให้กับเราทั้งสองคนได้มีร่วมกันนะ ก็ป้าก็เลยยังขอภาวนาขออธิษฐาน แล้วก็ใช้คำว่าขอปาฏิหาริย์จากท่านอยู่ เพราะอะไรก็เพราะว่าป้าเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริงไง เออ อ่ะ เราขอบคุณท่านด้วยกันนะ ตอนที่อธิษฐานป้าก็ขอบคุณท่านนะ ตอนนี้เราก็ขอบคุณท่านด้วยกันอีกนะคะ ท่านบอกให้ป้าไปต่อได้อะ ลุงเข้าใจแหละ ป้าไม่ต้องอธิบายเยอะ มันคืออะไรคำว่าไปต่อ อืม โอเค ก็มันไม่ง่ายอะนะ อย่างที่เราอ่านกันมา เราต้องยอมรับว่ามันไม่ง่าย แต่มันก็มี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ป้าต้องยอม คือเรียกอะไรอะ ป้าใช้คำอื่นไม่ได้อะ และป้าก็เชื่อด้วยอะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำพาแล้วก็นำทางเราอยู่อะ แล้วก็คอย คอยให้สัญญาณ คอยสนับสนุน แล้วก็ช่วยเหลือให้ป้ากลับมาอยู่บนเส้นทางนี้ได้ ไม่ว่าจะกี่ครั้งที่ป้าเกิดความรู้สึกท้อ ป้าก็ยังกลับ กลับมาอีกอะ เออ นั่นแหละ โอเค ฟังเพลงด้วยกันนะที่รักนะ ป้าว่าที่รักก็อาจจะมีท้อเหมือนกันใช่ไหม แต่ท่านก็นำ นำพาลุงกลับมาบนเส้นทางของเราได้อีก เหมือนที่ป้า เจออยู่ เจออยู่เรื่อยๆเหรอ ใช้คำนี้ได้ไหม มันก็บ่อยอยู่นะ เพราะมันยากไงลุง เพราะเราอยู่ไกลกันมาก แล้ววิธีการมันก็ ง่ายมากเลยนะ ที่ป้าจะแบบ เกิดความท้อขึ้นมา อืม อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ เวลาป้าท้อป้าจะชอบคิดว่า ป้าดีแค่ไหนเชียว ป้าน่าจะปล่อยให้ลุงได้ มีความสุขสบายแล้วก็ ก็มีบุคคลที่เขาก็ เหมาะสมแล้วก็ดีกับลุงอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ป้าจะคิดแบบนี้นะ แต่ว่า เหมือนลุงรู้ใจป้าลุงก็ ส่ง กันบ้านที่เป็นแบบ บทเพลง มาเตือนใจป้านะมาคอยเตือนสติหรือว่า มาบอกสิ่งที่ มันเป็นคำตอบของลุงให้กับป้าได้รู้ชัดๆอ่ะนะเออมันก็มาทันเวลานะ ก็ก็ไม่มีไม่รู้จะพูดคำไหนก็แปลว่า ลุงก็รู้อะรู้ว่าป้าเป็นยังไงอะนะ เออ ทำไมลุง